เวลาผ่านไปเร็วมากๆเลยค่ะ แล้ววันที่จะต้องกลับไทยก็มาถึงแล้ว ในช่วงปิดเทอมกลางภาคนะคะ ก็ปิดเทอมแค่แป๊บเดียวเองค่ะ แล้วหนูก็มาช่วยงานพ่อกับแม่เยี่ยมยามพ่อกับแม่ที่ทางฝั่งลาว แต่ก็รู้สึกใจหายนะคะ ทุกคนปีนึงได้กลับบ้านแค่สองครั้งเอง ความรู้สึกยังไม่หายคิดถึงเลยค่ะ
ให้เกอให้เพียงทุกเมื่อ บ่ให้ลูกบักลาเฮียนเก่งๆแล้วก็ไปหาไอ้ตุ๊ก
สบายดีและสวัสดีตอนเช้ากันนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของน้องตุ๊กตานะคะ ตอนเช้าของวันนี้ตื่นมาตั้งแต่ตีห้านะคะ เพราะว่าได้ยินเสียงของน้องไทเกอร์ตื่นมาแล้วหนูก็ลุกขึ้นมาพอดีเลยนะคะ และวันนี้ก็เป็นวันที่หนูจะต้องเดินทางกลับไปที่ทางฝั่งไทยนะคะ โดยการที่ว่าเดินทางไปนอนที่เวียงจันทน์หนึ่งคืน แล้วพรุ่งนี้เช้าก็กลับไปที่ประเทศไทยค่ะ หนูก็นัดพี่อาเฟยนะคะ เพราะว่าพี่อ่าพี่อาเฟยก็กลับมาลาวเช่นเดียวกันนะคะ ก็เลยนัดกันกลับไทยพร้อมๆกันนั่นเองค่ะ จากที่ทุกคนได้ยินเสียงน้องไทเกอร์งอแงนะคะร้องไห้เพราะว่าแม่บอกว่าวันนี้พี่ตุ๊กตาจะกลับไทยแล้วน้องไทเกอร์ก็ร้องไห้บอกว่ายังไม่อยากให้พี่กลับยังไม่อยากให้หนูกลับอยากให้อ่าพี่อยู่บ้านก่อนอยากให้อยู่กับไทเกอร์ก่อนแล้วค่อยกลับได้ไหมน้องก็พูดนะคะแล้วแบบน้องก็งอแงบอกว่าอ่าไม่อยากให้กลับไม่อยากให้กลับนะคะคือด้วยความรู้สึกที่หนูเห็นน้องแบบเป็นครั้งแรกเลยที่แบบน้องร้องไห้แล้วน้องบอกว่าไม่อยากให้กลับนะคะความรู้สึกตอนนั้นคือแบบน้ำตาแทบจะไหลแต่ก็แบบเออกั้นไว้ดีกว่านะคะทุกคนเพราะว่าคิดถึงน้องเพราะว่ากลับมาแล้วก็แค่ประมาณประมาณ หกเจ็ด วันเองค่ะก็ได้กลับไปไทยอีกละ
โอ้ตุกสิกลับไทยแล้วเกิดสิคิดฮอดตุกบ่น้อเกิดตุกกลับไทยบ่เป็นหยังคือบ่ให้กลับ
บ่ให้กลับ
เป็นหยังคือบ่ให้กลับก็คิดฮอด มากอดแม่ให้ตุกกอดได้ไหวเห็นไหมโอ้ยเห็นไหมอืมขอซับไปขอซับไปกอดก่อนมา มากอดก่อนโอ้โอ้หัวต่ำ <laughs> อ้าวก่อนหอมแก้มก่อนดีไหมนะนี่
ว่าส่งลูก
<laughs> ทรงสักมีแต่แฟบเม่นก้นมันให้ก้นมาใส่ตุกนี่อืม
เอามาตามหามนุษย์ต่างดาวกันมนุษย์ต่างดาวปลอมตัวเป็นทหารนะนี่ไงเราจะต้องช่วยยิงไปเลยฮะต่างดาวเหรอมีมี
สบายดีทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของน้องตุ๊กตาเด้อ
อ้าวมันเป็นหัวยุ่มป่ะ
อืม
อ้าว คักแท้หัวยุ่ม
เป็นเด้อ ตัวหกร้อย
เนาะแม่ติ
อีแม่มากมึงบ่
เอออันแม่มักหัวยุ่มแม่จ้อยดิ
เออเดี๋ยวพาซื้อมาให้
บ่เว้าซื่อๆบ่ต้องซื้อมาดอก
เออเออ อ่านมื้อนี้ท่านน้องตุ๊กจิกลับ ก็คือกลับขึ้นไปเวียงก่อนเพราะว่าคือ
บ่ฮู้ว่าสิเมื่อมื้อใดเนาะเมื่อเวียงก่อนเนาะ
แม่เมื่อเวียงก่อนเพราะว่าน้องเตงฮันได้ตัดสินใจเพื่อที่จะแบบ การเดินทางตัดสินใจเทื่อนี้ฮันเดี๋ยวจังไปเว้ากันอีกเทื่อแต่ว่ามื้อนี้ฮันก็คือสิกลับไปเวียงก่อนแล้วก็จังสิกลับไปไทยอีกเทื่อทุกคนเนาะนั่นแหละ ก็ อีแม่ก็ต้องดูแลสุขภาพตัวเองดีๆเด้อเนาะ มาบ้านประมาณอาทิตย์หนึงนี่แหละเนาะแม่เนาะก็
ดูแลเฮ็ดเวียกตลอด <laughs> ดูแลสุขภาพเฮ็ดเวียกตลอด
ก็ให้แม่ดูแลสุขภาพไทเกอร์ก็โอ้ยตื่นแต่สี่โมงพุ่นเพิ่นจมแต่เช้านะบ่อยากให้ไอ้ตุกเมื่อเพิ่นว่า
ให้คัดอยู่
ให้บ่อยากให้ไอ้ตุกเมื่อ
บ่อยากไปโรงเรียนแล้วได้หั่นน่ะอีว่าตัวฮ้อนได้หั่นน่ะ
<laughs> อันนี้แผนการอันนี้นะ
เกลือเป็นไข่กันกี่เกลือ เออ
ก็เป็นใครอันนี้แผนการ
แม่จับบังคอเกลือแม่เกลือตัวฮ้อนนะ
ที่แหละคนเฮาใหญ่มาแล้วก็มีหน้าที่ หน้าที่เป็นของตัวเองทุกๆคนเลยน้องเตก็มีหน้าที่เฮียนั่นนู่นนี่ต่างๆเนาะส่วนอีแม่ก็สิเข้าไปนาบ่นี้แล้วแม่ไพ่สิไปส่งเขานะ
เขาไปนาน เอ้ยมีนาบ่
เอ้ยมีนาสิ
ไปส่งน้องพร้อมเลย
เอ้ยมีนาสิไปส่งน้องตุ๊กแล้วก็ ไปส่งไทเกอร์พร้อมไปส่งน้องตุ๊กพร้อมแล้วก็น้องเตก็สิกลับ ทาสีเล็บ ก็สิกลับ
เอาอัน ตัดได้ครึ่งนึงอยู่ว่าอย่างนั้น
เออ เอาแม่เอาปล่อยก้านเท้าเถอะ
เอาไปนาแม่ไปนา
โอเคทุกคนเดี๋ยวส่วนอีพ่อก็มีแต่โทรบอกเพิ่นเอาเพราะว่าเพิ่นทันไปนอนนากรีดเออเพิ่นไปตะกี้ยางตั้งแต่ตอนตีหนึ่งพุ่น
ไปที่อย่างเป็นเด็กคุณพอ
กรีดยางแต่เด็กส่วนอีแม่ก็ตื่นมาฆ่าไก่ให้เฮากินนะแม่เนาะ
อืม
เออ
แต่กินข้าวแล้วก็ไป
แต่งกินกินข้าวเดี๋ยวเตงกินข้าวแล้วก็เช้าเดินทางนะทุกคนเนาะไป เอ้ย พูดแล้วเสกว่าเฮียนสองแล้วพอแล้วจะสิได้กลับมาเหือนอีกบัดนี้โดนเลยแหละบัดนี้โดนบักคักแล้ว คิดอย่างแล้วอยู่แบบเจ้าสองคน
เป็นแล้วเนาะหักไปเมื่อกี้นี่
แล้วคิดได้เท่าไหร่ครึ่งหนึงมื้อนี้นะ
ได้ควบโป๊ะอยู่ว่ะ
บอกเมื่อแรกไป น้ำบางต้นตุกาปลูก
โอ้
พอต้นเขาไล่ในเดียว
มื้อวานนี้คนมาแล้วบ่ได้มื้อวานเลย
เฮ็ดออกไก่
ให้ลูกสาวก่อนไป
ให้ลูกสาวก่อนไปกิน
มาบ้านนี้อีแม่ได้มาบ้านนี้อีแม่ได้กินซุปผักอย่างดี
จับดีเลย
น้องตุ๊กก็ได้กิน
อีฮอนได้กินชุดที่สอง
โอ้ได้กินซุปผักเทื่อนึงได้กินแกงหน่อไม้จากเทื่อบ่ได้กินแกงหน่อไม้ซุปหน่อไม้เนาะ เออแล้วก็ได้กินแกงหน่อไม้เทื่อนึงกินซุปผักเทื่อนึง อืมเห็นยังเมื่อกี้เธอทำอะไร เธอไม่ทำอะไรเธอทำร้ายฉัน กินข้าวเด้อเดี๋ยววันนึงล้างมือก่อน ทอดก่อนไม่อยากถ่ายคลิปแล้วพี่ ใส่ถุงไว้เอา อันนี้ แว่น
โอ้ยเขาว่าได้ของคือลูก
เออน้องใส่ด้วยเนาะ
เออไปเฮียไอ้มีใส่บักคุณแท้ดอก
ถ้าว่าของแท้บ่เหอะ
บอก
ทองซุป
ถ้าว่าของแท้บ่เหอะไปไม่นำกินข้าว มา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 น้ำโมน้ำโม น้ำโมแปะน้ำโมนี่เป็นของภาษามงภาษามงคำว่าน้ำโมแปลว่ากินเขา น้ำโมแปลว่ากินเขาอันนี้บ่ได้ใส่ใหม่เลยทุกคนแต่ว่าก็เว้าดังอยู่แล้วเพราะว่า
โอ้
เอาบ่วงมาเลยเนาะ
เอาอันนั้นนะลูก
หึ
ติ๊บข้าวให้กินติ๊บอันเยอะอันนี้แม่จะไปน
อืม
แม่ไปกินอยู่ไหนวะ
เออไม่กิน
มันจะมีพ่อเลยเนาะ
ไอ้ก็กินตรงนี้แล้วบอก
ปกติอีแม่กินข้าวอยู่หนากับอีพ่อตลอด
เออ กินต้มมี่ละ
ช่วงที่ต้องเต็งอยู่ต้องเต็งกะไปช่วยเวียกอีพ่อยอดน้ำส้มยอดยางน้ำส่วนยาง
พากันกินไป
ง่ายว่าแต่ปัญญาบ่มีผู้เที่ยงอีแม่เนาะ
อันนั้นนะลูกอัน
มีแล้วบอกไทเกอร์เลย
เออ
ลอยเลยนะ
วันนี้เที่ยงก็คือตีกันซ้อม
ตีพร้อม
อือหือ อย่ากลับอย่า
เจ๊มากินข้าววะ
ไอ้ตามันเข้า น้ำหมอ
ไปเลยค่ะฮักไปกินยามาทุกคน
แล้วเอาดีป่ะ
เอาคือของ แต่ว่าไปกินช่วยมัน ว่าเมื่อวานนี้ มีคนปาร์ตี้
ไอ้ตามปาร์ตี้
อืม
ปาร์ตี้แล้วเมา เมาค้าง
แบบว่า
ของพวกกับมันพวกปลูกเอา
ว่า
ไฮเกอร์กินข้าวไม่จุกไว้ ฮะ คือขนาด
เป็นใคร
กินข้าวจอจังแล้วก็เจ็บขา
ก็เป็นใครว่ะ อันนี้คือเป็นใครอ่ะ
แล้วเงินเข้าไปโรงเรียนเด้อ
เมื่อวานนี้ก็เมื่อวานนี้ยัง ก็ว่าไปลอยกระทงอยู่ใครละ
ไปซื้ออันอันนั้นให้น้องเด้อ
นั่น มืออื่นจังเป็นมืออื่นมาเศร้า
มื้ออื่นยังเป็นไปซื้ออัน ข้าไก่ให้น้องเด้อ
มีการบอกกันแน่ใคร
มือจังเป็นมือนี้บุฟาเป็นเพื่อ
เอา
ช่วยนั่ง
ข้าไก่ซ่องข้า
อืมปกตินั่นแหละ
อืม อืม ลูกเป็นใครนะ
เป็นไข้ก็ไปโรงเรียนมื้ออื่นในบ่ได้นั่นลูกตู่นั่นซื่อๆไปโรงเรียน
เป็นใครก็ไปโรงเรียนได้ มื้อจำเป็นเนาะ
มื้ออื่นเราจะไปนาแม่เด้อมื้อนี้ไปโรงเรียนเด้อ โอ้ยสอบเรื่องอะไรเฮ้ย ห่วย ให้มันคืนแล้วมาที่มาเป็นไข้อยู่นี่
มันไปส่งซุกไปส่งซุกถึงเขาละนะฮะ อืมตอนตั้ง
เมื่อยละกูน่ะ
เช้าวันนี้ดีใจมากๆเลยค่ะ แม่คูณตื่นแต่เช้านะคะ มาทำกับข้าวให้กินก่อนออกเดินทาง หนูดีใจมากๆเลยที่วันนี้ได้กินข้าวฝีมือแม่นะคะ ก่อนที่จะกลับไปเรียนต่อที่ไทย หนูดีใจนะคะ ที่ได้มีโอกาสไปเรียนต่อที่ไทย แล้วก็มีความสุขมากๆที่ได้กลับมาบ้าน
ก็น้องตุ๊กเองนะคะก็ได้ตัดสินใจนะคะในการเดินทางกลับไปไทยครั้งนี้นะคะ ก็จะเปลี่ยนในเส้นทางในการเดินทางก็คือเป็นการเดินทางด้วยเครื่องบินนะคะ ทุกคนซึ่งรายละเอียดในการจะขึ้นเครื่องบินนั้นก็คือจะขึ้นพรุ่งนี้นะคะ จะขึ้นวันพรุ่งนี้แล้วหนูก็เลยต้อง ไปวันนี้นะคะ เพราะว่าไม่งั้นนะหนูจะไม่ทันเดี๋ยวหนูจะตกเครื่องบินนะคะ หนูก็เลยจะต้อง เอ่อ เตรียมตัววันนี้ไปแล้วก็ไปนอนที่เวียงจันทน์หนึ่งคืนแล้วก็ตื่นเช้ามาช่วงเที่ยงเที่ยงบ่ายๆก็จะขึ้นเครื่องค่ะ แล้วก็กลับ ก็ทำเอาใจหายอยู่เนาะเพราะว่ามันแป๊บเดียวเองที่ได้กลับมาบ้าน แต่มันก็เป็นความรู้สึกที่ทำให้หนูนั้นมีความสุขมากๆ เวลาที่หนูได้อยู่กับครอบครัว แล้วเป็นอะไรที่ หนูไม่อยากจะร้องไห้เลย เพราะหนูแต่งหน้าแล้ว <laughs> มันเป็นอะไรที่ทำให้หนู เป็นห่วงแม่ค่ะแล้วเป็นห่วงพ่อด้วย คิดถึงคนที่บ้านมากๆค่ะ แต่ว่าหนูทุกคนก็มีหน้าที่เป็นของตัวเองนั่นแหละอย่างที่หนูบอก หนูเองก็จะพยายามแล้วก็เมื่อเช้าก็บอกกับแม่ไว้แล้วว่า หนูก็จะเป็นลูกสาวที่ดี ตั้งใจเรียนตั้งใจ อย่างที่แม่หวัง จะทำให้พ่อกับแม่ สมหวังให้ได้นะคะ ทุกคน อืม นี่อีแม่เอ้าอีแม่ยังมาตัวอ๋อ ไว้คัก ไทเกอร์เครียดไทเกอร์เครียดไทเกอร์บ่อยากไปโรงเรียนมีการตัวว่าเป็นใคร
ไปมาอีกเลยเดี๋ยวมาไปไปไปตุ๊ก
ไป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 ตุกไปแล้วนี่เนี่ย
ไปไป
ไปไป ลุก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  ตุกสิกลับไทยแล้วก็ไปส่งตุกไป ไปส่งตุกเราไปแวะบังรถจกน้ำเนาะเฮ้ยไปนาไปบังรถจกแล้วเขาขึ้นรถจกแถวหันเนาะเอาขึ้นรถจกเขาเฮียขับรถจกแล้วเขาจะไปโรงเรียนเนาะไปลุกลุกไปไว้ มื้อจะไปนาให้อีพ่อไว้ลุกขึ้นไว้บักลาน่ะ เกยลุกขึ้นไว้ ไป ไปเด้อแม่คูณเด้อ
ไปตั้งใจเรียนเด้อ อืมคำฮูได้เนาะ <laughs> ไปตั้งใจเรียน แม่แม่ไปห้า
อ่ะหัวคันนี้
วัดมือนั่นละแม่
เออเดี๋ยวบ้านให้แม่ไปห้า
เออกระต้าน้องเอาใส่อันนั้นฮะเอาใส่แว่นฮะแล้วลูกเอากระเป๋าซื้อ
ไปไปส่งไทเกอร์ไปเฮียนพร้อม มาไม่กี่วันแต่ก็จะได้ไป
เอาขึ้นจังสิ
ขึ้นแจ้ง
โอเคดู
<laughs> ไปไป
มา
โดย
นี่คนเลย
อยากไปโรงเรียนแล้ว
สวัสดีทุกคนสวัสดีกันตอนเช้าเด้อยินดีต้อนรับเข้า
สวัสดีค่ะ
น้องอยากไปโรงเรียนแล้วเด้อ
สู่ช่องของมีนาสาวหลวงพระบางเด้อทุกคนเลย มื้อนี้ก็คือเป็นมื้อที่น้องตุ๊กตาสิกลับประเทศไทยทุกคนแม่แต่ว่ายังแต่ว่ายังสิบ่ทันได้กลับไทยเนาะก็คือสิขึ้นไปนครหลวงก่อนแม่
กลับไทย แม่นแล้ว แม่น
แต่ยังบ่ฮู้เลยคนนะว่าสิเดินทางกลับทางใดเออเดี๋ยวพาไปลุ้นช่องน้องคลิปทุกคน
แม่นกลับมื้อใดโดย เดี๋ยวมื้อนี้ให้ไปส่งน้องไทเกอร์แล้วก็ให้พี่นาแวะไปส่งน้องตุ๊กอยู่คิวรถ
แม่นแล้วก็สิไปส่งน้องตุ๊กเด้เพราะว่า ตุ๊กเอาไปคิวแปดโมงเนาะ
แม่น
ตอนนี้ก็เจ็ดโมงครึ่งแล้วทุกคนใกล้สิแปดโมงละเราสิไปไปหน่อยนึงทุกคนเนาะเพราะว่า
แม่นฟ้าวไปยามบ่ทันรถเนี่ย
ห้ากับ แม่นมีนาก็ห้ากับไปกรีดยางเลยทุกคนไปกรีดยางช่วย
ตื่นสวยว่าซั่นซะ
แม่นตื่นตื่นช่วยกินข้าวนี่แล้วแล้วก็สิพากันไปส่งน้องตุ๊กเนาะแต่ก็ยังมีคนขัดๆหลังๆอยู่ตอนนี้นะ
โดย ไทเกอร์ ไทเกอร์คาดว่าอยากไปเฮียนตัวมันเป็นไข้ตัวจักตัวยังจักโอ้
แม่นตัวขี้ฮอดจะได้ก็มีทุกคนเลย
เออมีเบิดสารพัด
จนบางคนก็ที่เข้าไปทางที่เข้าไปหนานะทุกคนเนาะ
แม่นพากันแยกย้ายไปเฮ็ดหน้าที่ไผมันละบัดนี้
แม่นสมอนศักดิ์ก็คืออยู่ในอ่าอยู่สวนยางผมมีแต่ที่โทรบอกมันบอก
ส่วนใหญ่ แล้วเขากลับมานี่อาทิตย์เดียวเนาะ
แม่นอาทิตย์หนึ่ง
อืมอาทิตย์เดียวอีหลีได้
ดีครบอาทิตย์หนึ่งทุกคนละ
ไปได้น้องว่า
ไปไปโอ้ไทเกอร์ได้ไปไปไป
น้องอยากไปโรงเรียนแล้ว
ไป
จับกล้องให้ไป
โดย
เดี๋ยวเขามีนาออกรถมาเนาะ แม่ เออไปส่งไทเกอร์ก่อนนี่แหละ บรรยากาศบานๆ กลับและเด้อสปีเด้อ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบายกุ๊กกิ๊กไปเฮียน ป้ากระเป๋าเนาะเป็นง่ายๆ ไปค่ะ บ๊ายบาย บ๊ายบาย <laughs> เส้นทางออกจากบ้านไทเกอร์ก็ไปโรงเรียนเด้อนะไทเกอร์เนาะ มาไทเกอร์เนาะเอาบ่อื้อบ่แอเลยเป็นยังนี่ฮึ อ๋อ กลับ ไทยละเด้อ ไป เดี๋ยวรีวิวเส้นทางให้เบิ่งเล็กๆน้อยๆอุ้ยไอตู้อุ้ย แม่ตู้เพิ่นไปเลี้ยงตัวควายมาได้นี่ เห็นปะป้าด้านหลังนี่หมอกเต็มเลยนะ ตะภูตะผ้านี่มีเต็มหมอกได้เพราะว่า อยู่บ้านตรงตรงนี้โอ้ยบอกเลยว่าพอหน้าหนาวนี่นะงามงามหมอกงามได้ หนาวก็คือแบบหนาวจนปากแตก แต่ว่าก็บ่หนาวแฮงเท่ากับภาคเหนือหนาวสุดกับภาคเหนือของเราอืม เพราะสุดก็คือจะเป็นภาคกลางกับภาคใต้ แม่แต่ต้องเตะทันติดออกทางภาคเหนือหลายกว่าแต่แปลกเนาะเวลาขึ้นรถต้องขึ้นรถสายใต้ เคยคิดเคยคิดบ่ เขาเคยคิดได้ เอฟ ซี ก็งงว่าเอ้าถ้าน้องตุ๊กตาอยู่ติดทางไปทางภาคเหนือมากกว่าภาคใต้ภาคกลางแล้วทำไมต้องไปขึ้นรถสายใต้หนูก็คิดเหมือนกับทุกคนแหละว่าทำไมต้องไปขึ้นรถสายใต้ด้วย เออแปลกบ่ โอ้ บรรยากาศ ทุ่งไร่ทุ่งนาเข้าอีกเดือนหนึงก็เป็นเกี่ยวแล้วนี่เนาะ น้องตุ๊กบ่ทันอยู่เกี่ยวข้าวซ้ำแต่ว่าประเทศไทยนี่ลอยกระทงเดือนสิบสองเนาะวันเพ็ญเดือนสิบสองแต่ว่าลาวลอยกระทงมื้อออกพรรษาเลย โอ้ยเราจะได้กลับคันนี้ใช่ไหมคะ ขี้ฝุ่นไม่เข้าใช่ไหม
เอาอยู่
มันโอเคอยู่ใช่ไหม โดย เออเดี๋ยวตุกซื้อให้ไอ้ตุกค่ะ มาอันนี้ไปเวียงจันทน์แท้วะ
ไป
จับกล้องให้ได้ปะอ่ะ เอาเพเกอร์ลงก่อนก็ได้
เจ้าจะเป็นยังไงเนาะแล้วเข้าบ้านเขา
ตายพันเขาดอจะไปเปลี่ยนหนึ่ง ไทเกอร์ลงบ่
เนาะ
ลงไปลงยางซื้อรถไป ลงยางซื้อรถนะไป ไป อ่ะไปไม่นานเดี๋ยวอุ้มน้องลง
เอามาค่ะ
อ่า บ๊ายบายไปกันนะคะ สวัสดีค่ะ
บ๊ายบายไปเลย
จะขอถ่ายรูปด้วยเหรอคะ
ไม่ค่ะ
อ๋อเหรอ
จะขอถ่ายรถค่ะ
โอ้ย
หลังจากที่กอดลาแม่แล้วนะคะ แล้วก็พ่อก็รู้ตั้งแต่เมื่อวานแล้วนะคะ ก็อาจจะไม่ได้มีโอกาสได้ถ่ายตอนบอกลาพ่อให้ทุกคนดูแต่ว่าลาพ่อแล้วเด้อ การเดินทางไปเวียงจันทน์ในครั้งนี้นะคะ ก่อนจะกลับไทยก็ต้องไปเวียงจันทน์ก่อนนะเนาะ ก็นั่งรถนี้เลยค่ะ เป็นรถเมล์คันเล็กๆนะคะ แต่ใช้เวลาในการเดินทางคือแบบนานมากค่ะ ประมาณ สามถึงสี่ ชั่วโมงได้นะคะ เดี๋ยวเจอกัน อี พี ต่อไปนะคะ เดี๋ยวถ่ายบรรยากาศให้ดูว่าในการเดินทางนั้นเป็นยังไงนะคะ เดี๋ยวถ่ายให้ทุกคนดูเด้อ ขอบคุณที่เข้ามารับชมคลิปนี้นะคะ ก่อนออกไปอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้น้องตุ๊กตาทำคลิปต่อไปด้วยนะคะ